สวัสดีครับผมน้องเมลอนมิงครับ
สวัสดีครับคุยกับโอมและเมลอนมิง
โอเออน้องอันนี้ลิ้นจี่กุ้งสดนะครับส่วนผมเมลอนมิงครับ
ครับ
แล้วชื่อในวงการชื่ออะไร
คัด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 
ใช่
อาชื่อในวงการโอม OhmSarit นะครับสวัสดีครับ
แล้วเราล่ะ
ครับชื่อเฟิร์สฉลองรัตน์นะครับ
เมื่อกี้คือชื่อลิ้นจี่ที่พ่อแม่ตั้งให้
ใช่
ตั้งเมื่อกี้
คือ <laughs> ตั้งใจสุดๆเลยมันดูแบ๊ว
เออมาดูแบลใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ่ะวันนี้เป็นไงบ้างมาเดินพรมด้วยอะไรอย่างงี้เจอแฟนๆเยอะแยะเลย
ครับ เอาจริงๆวันนี้คนเยอะเนาะเยอะมากทั้งแฟนๆแล้วก็ทั้งศิลปินเยอะมากๆเลยเหมือนแบบเอาจริงๆมันเป็นงานแบบรวมพลแบบคนคุณภาพด้วยอืม
อ่าใช่ ต้องบอกว่า FeedWide นี่คือปีนี้ของ FeedWide นี่คือคนเยอะขึ้น
เยอะมากเยอะใช่
มากขึ้นยิ่งใหญ่ขึ้น ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเออได้เจอ
แฟนๆเยอะมาก
ใช่แฟนๆแล้วก็เพื่อนในวงการเยอะขึ้นใช่
ๆเพื่อนเจอเยอะมากจริงแบบงงอ่ะงงตัวเองแบบเหมือนแบบรู้จักเพื่อนเยอะตั้งแต่ตอนไหน
แต่เราเป็นสสท่านหนึ่ง
ท่านหนึ่งงง
เออ
จริง
พบปะสังสรรค์ใช่
สวัสดีจ้า
ก็เดินทักไปทั่วเลยเนาะ
ถูก
เอออ่ะแล้วสสท่านหนึ่ง
ครับ
กับอีกท่านหนึ่ง
ครับ
ล่าสุดไปไหนกันมา
อ๋อไปเชียไปเซี่ยงไฮ้มาครับใช่เป็นแบบ fansign ครับ
เฮ้ยแต่ว่ามันเป็นแฟนชายเดี่ยวของเราไม่ใช่หรอ
ครับ ใช่ก็นี่ไงเขาไปทำไมอ่ะแล้วเราไปทำไม
ผมก็ไป support คุณไงครับ
เออ
เออใช่
ยังไงสิ
นี่เขาบอกว่าเนี่ยช่วงนี้พี่ทรายนะถ้าสมมติว่าแบบผมไม่ได้แบบไม่ได้เข้าไปเจอพี่เดี๋ยวผมจะไปวาดรูปรอเนี่ยเดี๋ยวไปเดินสวนสาธารณะร่อ
อ่าใช
เออ
แล้วเราก็เดินเล่นในเมืองใช่อืม
อืม สุดท้ายเป็นไงร้อน
โอ้คือที่เซี่ยงไฮ้คือร้อนมากครับแบบว่าแดดมันแบบ
ใช่ตอนตอนนี้ร้อน
แดดแรงมาก
ก็แดดแรงจริงครับ
เห็นไหมจะเป็นลมร้อนจะตาย
ใช่ไม่ไหวแล้ว
อืมแต่ร้อนจริงครับ
แต่ว่าอากาศดีตอนเย็นๆใช่
นะครับอืม
แล้วเป็นไงบ้างอ่ะได้ไปพบปะแฟนๆที่นู่น
สนุกดี
ก็จริงๆรู้สึกก็รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ที่ได้เจอแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกแบบขอบคุณที่ยังแบบยังรักกันแล้วก็แบบมาเจอกันตลอดเลยครับผมจริงๆในงานอะบรรยากาศมันสนุกมากเลยนะครับอืม
ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
มีดินเนอร์ด้วยเบาๆอะไรอย่างงี้ นั่งกินข้าวนั่งกินอะไรครับ
อ้าวแล้วเราก็กินข้าวกับแฟน
ใช่จะเป็นจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นอีก section หนึ่ง
ๆก็เราก็ทิ้งคนข้างๆให้ไปรอ
อืม จริงๆอ่ะเอาจริงๆนะผมก็เจอเขาเรื่อยๆเหมือนตอนที่เปลี่ยนชุดเงี้ยผมก็ได้เปลี่ยนที่ห้องแล้วเจอเขา
อ๋อใช่ ผมก็หาอะไรทำแบบเยอะมากใช่
อืม นอนจ้าจ้าเอ้ยเนี่ยพี่ร้อนเออกลับมาผมก็จะวาดรูปตาม step
เอาเงี้ยคือผมไปทัวร์รอบเซี่ยงไฮ้ด้วย
อืม
ใช่มีเจอเจอแฟนคลับพี่เฟิร์น
เอาเหรอ
แฟนคลับ
อืม
บางส่วนเหมือนกันใช่
เราก็เลย service แฟนๆแทนพี่เฟิร์นไปก่อนเลย
ใช่แล้วก็สวัสดีครับสวัสดีครับอะไรเงี้ย
เหรอ อืมมันไส้
เออใช่ เขาก็น่ารักน่ารักใช่
สวัสดีครับผมก็แฟนเหมือนกันครับ
เอ้ย
เองผมก็แฟน
เอางี้ไว้รอบหน้า
ทำไม
เดี๋ยว
แฟนคลับไง
อืม
เขาจะมาเลิ่กลั่กอะไรก่อน
เออเป็นแฟนคลับไม่ได้หรอครับ
ได้ครับ
หรืออยากเป็นแฟนอินเตอร์
โอ้ยร้อนจังเลยอ่ะยังไม่มีแฟนเลยครับ
เออ
ก็แล้วแต่ <laughs> อะไรอ่ะ
อะไรกันครับเนี่ย พวกคุณจะมาตีกันออกสื่อไม่ได้นะ
ช่วงนี้โสดครับ
ไม่ได้ไม่ได้
เออ
ไม่พูดดีกว่า อย่าตีกัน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 โอเครักกันรักกัน
อ่ะแล้วเรื่องของครอบครัวเนาะพี่ขอไม่ยุ่งเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะ
อืม
อืม
โดนทัวร์ลง อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยนอกจากไปร้อนแล้วก็ไปเที่ยวกับแฟนๆแล้วได้ไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่า
จริงๆตรงนั้นเราโรงแรมเราอยู่ใกล้ๆกับเออเหมือนเป็นแม่น้ำเนาะไม่แน่ใจว่าเป็นแม่น้ำอะไร
แม่น้ำ
ใช่เป็นแม่น้ำแล้วตรงนั้นมันจะเป็น มันจะเป็นเหมือนเป็นจุดแลนด์มาร์คที่แบบใครก็จะไปถ่ายรูปกัน
เขาเรียกว่าย่านบันหรือเปล่านะบัน
อะไรบันบัน
เดอะบันเดอะบันใช่ก็แบบย่านที่แบบท่องเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็เดินแล้วก็เดินช้อปปิ้งแล้วก็
อ่าเดอะบัน ใช่ ก็ไป ไปวิ่งตอนเช้า
วิ่งตอนเช้าใช่
อันนี้คือสิ่งที่เราคิด หรือที่เราท
สิ่งที่เราทำจริงๆใช่
ทำจริงๆนะพูดจริงๆชอบออกกำลังกายครับ
ใช่ใช่
ชอบมากนี่อันนี้ชอบพี่พรุ่งนี้ไปวิ่งกันไหมพอใกล้ถึงเวลา ไม่น่าตื่นแล้วแหละ <laughs> โอ้ไม่น่าตื่นแล้วแหละโหผมแบบ ได้วิ่งได้วิ่งครับ
อ่า
อุ้ยเช้า
ตีห้าหกโมงใช่ตีห้าหกโมง
อืม กว่าอืมทรมานอยู่นะ
อาจจะ
นอนกี่โมง
<laughs> อุ้ยดึกวันนั้นดึกปะ
<laughs> นอนตีสามตีสอง
<laughs> สัญญากันว่าจะตื่นแน่ๆ
ผมวาดรูปวาดรูปวาดรูป
ใช่เหรออ๋อเออเออวันลูก
วาดรูปก่อนนอนไงใช่นอน
เพราะว่าตอนแรกเขาบอกว่าเขาอยากวาดรูป
อ๋อ
ใช
อยากจะมี่อารมณ์ศิลปินกลางคืนดึกๆพี่ผมนอนไม่หลับวาดรูปคงจะหลับแหละ มีสมาธิกว่าเดิมอีก
แล้วพี่บอลเห็นรูปยัง
เห็นแล้วครับเป็นเป็นสิเป็นรูป
เป็นไง
เมืองเมืองเซี่ยงไฮ้ใช่ใช่ใช่
เออเป็นตึกเป็นเมืองอืม สวยสวยครับ
ใจไหมคะ
ต้องรอดูก่อนต้องรอดูผลงานก่อนครับพี่
คุณพี่ยิงทุกดอกเลยตอนนี้
เอ้าคนข้างๆอะถูกใจหรือเปล่า
<laughs> ถูกใจอ่าถูกใจ
รอดูผลงานก่อนแล้วกัน
โอเคโอเค
อืม
แฟนๆจะมีโอกาสได้เห็นผลงานนั้นไหม
อันนี้ต้องถามโอม
มีอยู่แล้วปะมีอยู่แล้ว
ผลงานอะไร ผลงานของโอมหรือว่าไหน
ผลงานเราสองคน
คนเราสองคนเหรอ
ใช่ใช่ต้องรอ
ไม่ผลงานที่เออเออวาดรูปกันน่ะ
เอาถ่ายลงดิถ่ายลง
อ๋อจริงๆมีอีกหลายรูปเลยครับ
รูป
เอาเอารูปนั้นนะรูปนั้น
รูปที่ว่าเป็นเมืองอ่ะเป็นตึก
อ๋อได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาลงครับ
เออ
ได้ได้เดี๋ยวเอามาลงเดี๋ยวเอามาลง
สัญญาแล้วนะ
จริง
ลงแต่รูปคู่รูปคู่กันไปถ่ายตู้สติกเกอร์มาสวยมาก
อ๋อเออ
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แฟนๆหน่อยอย่าเก็บไว้ดูคนเดียวอย่า
เออ
โม
ได้รอติดฝากติดตามด้วย
เอ้ยอ๋อแต่รูปอยู่กับผม
ใช่
อ่าแล้วนอกจากผลงานชิ้นนั้นแล้วผลงานคู่ล่ะคะ
ทำไมครับ โอ้ยเอาจริงๆ เอาจริงเลย <laughs> จริงๆอ่ะพวกเราสองคนอ่ะก็เหมือนกับจริงๆอ่ะมันมันมีเข้ามาเยอะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเราก็ดูเรื่อง condition ต่างๆว่าแบบเออเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมันน่าสนใจหลายเรื่องมากแต่จริงๆอ่ะก็แบบผู้ใหญ่หลายๆคนจริงๆยังเสนอเขาแบบเหมือนแบบคุยกับเราได้อยู่นะเราก็ยังแบบหาซีรีส์อยู่แบบจริงๆเราเราสองคนอ่ะก็แบบเหมือนแบบก็คุยกันบ่อยว่าชอบเป็นชอบซีรีส์ประมาณไหนแล้วแบบ
อืม อืม
บางทีเราก็ต่อยอดกันไปเรื่อยแบบคุยไปเรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่าเออมัน ยังแบบเออยังเขาเรียกว่าอะไรยังหาซีรีส์ลงอยู่เหมือนกันครับผม่
ใช
แล้วเราเคยมองไว้ไหมถ้าเกิดว่าเราได้เล่นซีรีส์ด้วยกัน เราอยากเล่นแนวไหน
เนี่ยเพิ่งพูดไปเมื่อตอนบ่าย
เออเขาเรียกว่าอะไรนะ hate
ไอ้ตีแบตอะที่ตีตีแบตอะไรนะ
ไอเอ็น enemy to love อะไรสักอย่างนะ
อ๋อ Enemy to Lover เอ้ยใช่ไหม
หรือเปล่าเออเอออะไรสักอย่าง
อ่าลองแบบว่า
อืม
ลา ร่างเรื่องราว
เป็น
จริงๆอาจจะ
ไทยพูดไปเรื่อย
จริงๆก็ชอบชอบแนวกีฬานะ อ่าจริงๆก็ชอบแนวกีฬาที่แบบว่าเพราะเราสองคนก็เป็นนักกีฬากันทั้งสองคนใช่อันนี้แบดอันนี้บอล
ใช่
ก็เป็นแนวแบบหวานใจนักกีฬา
อาจจะ
โอ้ย
อาจจะขอร้องให้สอนหน่อยอะไรเงี้ยเออ
เพิ่งพูดตอนบ่ายพูดตอนบ่ายอยู่ดีก็พูดเนี่ยพี่ถ้าเรามีซีรีส์นะเดี๋ยวพี่เป็นนักแบดนั่นแหละแล้วเดี๋ยวผมอาจจะให้พี่มาสอน
เออ
เอออืมอะไรอย่างนั้น
แล้วยังไงแล้วเราไปพบรักกันตอนไหนตอน
ไม่เราจะเราจะติดหยิ่งก่อนเราหยิ่ง
แรกเหรอ
จะไม่จะไม่ยอมสอนจะไม่ยอมสอน
อืมจะไม่ยอมสอนแต่ว่า
อันนี้เตออันนี้เตอ
ในใจเราเราเราแอบชอบเขานะแต่ว่าเราจะแบบติดยิงยิงไปก่อนแล้วก็ทำให้เขาแอบชอบแล้วค่อยทิ้งเขาทีหลัง
อ๋อ เออได้ทุนกดเข้าค่ะ
ถูก
ค่ะเข้าได้เลยนะคะพอดมีแล้วนักแสดงมีแล้ว
ถูก
แล้วยังไงแล้วยังไงต่อแล้วจะมีอุปสรรคความรักอะไรไหม
ครับ หมายถึงต่อจากเรื่องเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ไม่รู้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 
เราเราจะต้องทำให้เขาหึงเรื่อยๆก่อนเราค่อยหักหักอกเขาก่อนหนึ่งที
อุ้ย
เราต้อง เราต้องมั่นก่อน
ขอทิชชู่หน่อยครับทิชชู่ร้องไห้แล้ว
อืม ถูก แล้วทำอะไรต่อดี
ดราม่า comedy
ถูก
happy ending ไหม
happy แล้วกัน
<laughs>
ไม่ชอบน้ำตา
ได้ ได
เออแต่แต่เอาไปแล้วนะ
้
เราไม่ชอบน้ำตาตัวเองไงแต่ชอบน้ำตาคนอื่น
ไม่แล้วถ้าเราโดนหักอกเราจะแบบมีวิธีการง้อเขายังไงอะ
มันถึงว่าในเรื่องอะครับ
แล้วแล้วไหนไหนล่ะ แหม
แอบความจริงบ้าง เดี๋ยวเมื่อกี้เธอฟังเธอจินตนาการมันคือเรื่องชีวิตจริงใช่ไหม
อ๋อ อาจจะเอ่มพาไปทำทำกิจกรรม activity ไหมแบบว่าตีแบดตีแบด เออตื่นไหม
หนูลูก
เอามาพูดเอาพูดเลยพูดเลย
หนูลูก
พูดเลยพูดเลย รอเลยเลยเลย
นี่พูดอยู่นี่อยากเนี่ยพูดอยู่อย่างนั้นแบบเนี่ยพี่เราต้องไปวิ่งด้วยกันแล้วนะเราต้องไปอย่างงี้งี้งี้
แต่ผมตื่นนะผมตื่น
เออ
พอตกดึกพี่ผมว่าพรุ่งนี้ไม่ไหวละ
เออ
เออเออเออ
<laughs>
เออ
งั้นก็ต้องให้มันเป็นเรื่องราวของอนาคต
อืม
อ่าใช่
ผมว่าเดี๋ยวผมผมนี่ไงก็ล่าสุดพอถ้าไม่ไปวิ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปฟิตเนสกับโอมอืม
อืม
โอเคแต่ส่วนปัจจุบันก็สปอนเซอร์เข้าได้ค่ะ
ถ
ครับผูม
ก ไปวิ่งทุกที่เลยครับ
เออ
ถูก
โอเคอ่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ